ตักสั่งเส้นเลยเส้นเล็ก
ชามละ 20 บาท
นี่ น้องน้องอย่างนี้ธรรมดาอย่างนี้พิเศษอ๋อ
โอ้โห
นี่ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ช่องโดโด้พาเที่ยวพ่อลูกเที่ยวกินตามสบายครับ มานั่งอยู่ในร้านกาแฟ
ได้บาทบาน
ในปั๊มน้ำมันแถวถนนหลานหลวงครับ
ได้บาทบาน
วันนี้วันอาทิตย์แล้วก็เมื่อเช้าฝนตกในกรุงเทพ หนักพอสมควร
นะบาท
ก็ครูตั๊กมาซื้อของที่โบเบ้ คงจะเรื่องที่จอดหายากก็เลยมาจอดในปั๊มน้ำมัน PT แล้วก็กินกาแฟกันครับ เนี่ยเดี๋ยวไอ้คะแนนบัตรอะไรจะหมดก็เลยมา
ตาย
เขา ลดราคาอยู่ก็ เลยมาซื้อ เดี๋ยววันนี้ก็คงไปหาอะไรรับประทาน
นะ
มื้อกลางวัน มื้อเช้า
นี่นะ
กินอะไรแกงใต้แล้วก็ เอาแหนมครูตั๊กมาทอดไข่ให้โดโด้กินกับข้าวต้มเมื่อเช้าอร่อยไหมพี่โดโด้อร่อยไหม
ครับ
อร่อยไหม
ครับ
อร่อยทำไงทำมือไง แล้วเดี๋ยวหิวข้าวกลางวันยัง
เอานะ
หิวยัง
นะ
ไปหาก๋วยเตี๋ยวกินไหม หรือจะกินสุกี้
กินกี้
หรือจะกินก๋วยเตี๋ยว
กี้
กินสุกี้เหรอ ไม่เบื่อเหรอ
มา ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวหาสุกี้แปลกๆใหม่ๆกินมั่งฮะ
ว่า
เบื่อเจ้าเดิมๆเดี๋ยว นั่ง search หาอะไรรับประทานตอนกลางวันอยู่พอหลังฝนตกกรุงเทพรถติดเลยฮะ นั่งมองไปข้างนอก นั่งมองไปข้างนอก รถติดเลย ก็โด
อืม
รอแม่ก่อนนะ
นะครับ
ครูตั๊กหวัดดี FC ก่อน
ครับ
เรา มาจากหลานหลวงมาที่นี่ฮะแถวแถวพุทธมณฑลสายหนึ่ง มากินนี่ครับ ก๋วยเตี๋ยวเรือบางสะแกเนาะ นายเอกก๋วยเตี๋ยวเรือบางสะแก น่าจะ อร่อย นั่งมองเห็นต้นไม้ด้วย นั่งในสวนเห็นต้นไม้ด้วย ก๋วยเตี๋ยวเรืออ่ะดูป้ายมีอะไรกินมั่ง มีข้าวด้วยนะข้าวหมูตุ๋น ข้าวเปล่า หม้อไฟ
เอาเส้นเล็กหนึ่งถุง เอาไม่พิเศษค่ะไอ้ไม่พิเศษธรรมดา แล้วก็เอา
เรียบร้อยครับ ก็จะเป็นสไตล์ก๋วยเตี๋ยวเรือเนาะ คุณไปตักผักไหมเขาให้ไปตักผักเอาเอง ครูตั๊กไป เอาผักมาทาน ฟ้าหลังฝนฮะต้นไม้เขียวชอุ่มวันนี้กรุงเทพมีฝนตก กินให้ครบ10ชามเลย เขาติดป้ายนี่ กิน10ฟรี1กิน10ฟรี1ชาม คนเยอะเลยเนาะ แปลว่า อร่อย อ๋ออันนี้เป็นแบบยังไงนะทำไมของผมใหญ่กว่าเพื่อน
พิเศษ
พิเศษ อ๋อแล้วคุณจะอิ่มเหรอคุณสั่งกี่คนละชามดิ
เดี๋ยวไปสั่งมา ไม่ใช่เดี๋ยวไปสั่ง
เออสั่งเลย ของพี่โดโด้ไหนดูดิหน้าตามัน เป็นก๋วยเตี๋ยวเรือชามน้อยๆเนาะ เอาให้แม่เอาให้แม่ด้วยโดโด้เอาช้อนให้แม่ด้วย ตักสั่งเส้นเล็กเส้นเล็ก
ชามละ 20 บาท
นี่ น้องอย่างนี้ธรรมดางี้พิเศษอ๋อ โอ้โห นี่ นี่ครับ มาแล้วแคบหมู โดโด้เอาให้พ่อ ไปเอาผัก ครูตั๊กไปเอาผัก ถูกใจครูตั๊กเลย ผักฟรีบริการตนเอง มาก็จะใบโหระพาคุณจะสั่งเลยไหมน้องเขาเดินมาแล้วนะ ชิมก่อนปรุง
อร่อยแล้วแต่เอาสั่ง
นี่ ชิมก่อนปรุงครับ อร่อย
เครื่องปรุงเลย
รสชาติเขาก๋วยเตี๋ยวเรือรสชาติ ที่คุ้นเคยเลย คือน้ำเขาหอม หอมอร่อยครับหอมนัวอร่อยเปิดไว้เลย เครื่องปรุงเขาเป็น พริกคั่วเนาะพริกมัน ใส่ไปหน่อย นี่ร้านนี้พริกป่นนี่ พริกเขาน่าจะหอมเนาะ น่าจะหอม นี่ น้ำส้มก็เป็นสไตล์พริกตำฮะ ให้โดโด้กินผักด้วย ได้หอมหอม
ครับ
เด็ดใส่ตอนนี้เลยน้ำกำลังร้อนๆมันจะได้
เปิดแอร์เย็นๆ
กลิ่นหอม
เปิดแอร์เย็นๆอ๋อ
โดทานเลยครับ
ครับ
แล้วมีถั่วงอกดิบมาด้วยเหรอ ใส่หน่อย โดโด้เหมาอันนี้ไปแล้ว แคบหมู อันนี้อะไรเกี๊ยวทอดกรอบๆเอาไหมสั่งไปไม่ใช่เหรอ ต้องสั่งนึกว่าเขาบริการ ใส่ให้พี่โดโด้หน่อย อ่ะพนักงานต้อนรับว่าไง ของผมพิเศษ คือเป็นสไตล์แบบว่าพวกขี้เกียจ สั่งบ่อย เกี๊ยวนี่ทยอยใส่ก็ดี
ชวนเพื่อนมาทานด้วยกันนะอร่อย
มาทานด้วยกันครับเพื่อนๆครับ หมูนี่หมูสด นี่ตับ ลูกชิ้น ตัวลูกชิ้นไป โดกินเปล่าลูกชิ้น มาชิมลูกนึง อร่อย ผมใส่เปรี้ยวใส่น้ำส้มไม่ใส่น้ำปลา เป็นไงคุณ ตับเขาอร่อยนะตับเขาไม่แข็ง ตับแบบหั่นชิ้นใหญ่แล้วก็ นุ่มๆเลยอ่ะ แถวนี้กลางคืนน่าจะคึกคักนะ ก็เหมือนกับว่ามีร้านอย่างเงี้ยร้านตำปลาเปิดน่าจะเปิดบ่ายๆเย็นๆแล้วมีสุกี้โบราณตรงนั้นด้วยยังไม่เปิด มาทานด้วยกันเลยครับ
ข้างบ้านยุ้ย
สายหนึ่งไงสายหนึ่งก็บ้านคุณยุ้ยคุณตู่ อร่อยรสชาติดีครับไม่ผิดหวัง ก็สมควรแล้วล่ะคนนั่งเต็มร้านเลย เขามีแต่หมูนะครับ ใครกินไก่กินเนื้อก็เลยไปสองล็อกมี อร่อย สไตล์ก๋วยเตี๋ยวเรือน้ำตก น้ำซุปหอม คุณตั๊กเป็นไงอร่อยไหม เพิ่มไหม กรอบครับ ไม่มีเนื้อเปื่อยเนาะมีแต่เนื้อสดใช่ไหมคุณ
เนื้อตุ๋น
เป็นแต่แบบเนื้อมีเหรอเนื้อตุ๋น
มีหมูตุ๋นมีหมูตุ๋น
อ๋อหมูตุ๋น หมูน้ำตก ก็จะหมูน้ำตก แต่ว่าเป็นหมูชิ้นนะเป็นหมูหมัก ว่ามีไก่สั่งไก่ไปแล้วยังไม่เห็นเอามาให้เลย เอาไหม ชอบไหมดูก่อน อันนี้ต้องค่อยๆเท ไปเยอะๆมันไม่กรอบ ชามนี้น่าจะเท่ากับ3ชามครูตั๊กนะ อ่ะว่าไงครับ ชื่ออะไรครับ โอ้มันทำน้ำลายหยดด้วยคุณ น่าสงสารมากเลยอ่ะ ทำน้ำลายหยดอ่ะ ขอลูกชิ้นให้น้องหมาลูกได้ไหม
ได้ไหม
ได้ไหมพี่โด
นะฮะ
เหมือนกับพี่โดไม่กินอ่ะ ให้น้องหมาลูกนะ กินไหมอ่ะ
บอ
ดู เหมือนไม่เคี้ยวเลยอ่ะ เหมือนกลืนไปเลยอ่ะ แต่ดูลักษณะ น่าจะมีเจ้าของนะผิวพรรณ สวยงามอยู่ ใส่ไหมนะผมเรียกเขามา เรียกมา น้องครับ
เส้นเล็ก
สั่งก๋วยเตี๋ยวเพิ่มหน่อย
เอาเส้นเล็ก
โดเส้นอะไร
เส้นใหญ่
เส้นใหญ่ ไม่ลูกชิ้นไม่ชิ้นไม่ตับ
เอาหมูตุ๋น
มีหมูตุ๋นไหม
ทำไมมาสิ
อันนี้หมูตุ๋น
ใส่หมูตุ๋นอย่างเดียวเหรอ
ไหม
ฮะฮะ
อันนี้เอาหมูตุ๋นกับลูกชิ้น เส้นเล็กหมูตุ๋นลูกชิ้นแล้วก็เส้นใหญ่
ไม่
เราแคบหมูหนึ่ง น้องสั่งไก่ทอดไปยังไม่ได้นะสั่งไก่ทอดไปตั้งแต่แรกไก่อะไรไก่ทอดเกลือยังไม่ได้ มัน พี่โดไม่กินเอาให้น้องหมานะ หมาเฝ้าสวนแบบ
มาอืม
อยู่ชายแดนเฝ้าสวน
เดี๋ยว
ครูตั๊กต่อ เทลงชามเก่าเลย จะได้ไม่ต้องปรุงเยอะใช่ไหม พี่โดโดมาแล้วเอาเทนะเทเลยนะ
เออ
ตะเกียบออกแล้วมาเทให้
อ
ทานเลยพี่โด ปรุงหน่อย
อย่าดิ
เดี๋ยวเรากินนี่เสร็จก็ ภารกิจต่อไป ไปเอาหมู ใช่ไหม ไปเอาหมูทำแหนม พรุ่งนี้ออเดอร์กี่ห่อนะคุณ วัน 50 กว่าห่อ
อืม เจอ
ทำแค่นี้แหละ ถึงมีออเดอร์เข้ามาเราก็ขอเลือกไปอะไร
เออเออเออ
ไปวันต่อไปต่อไป เพราะว่า
อืม
เราทำวันต่อวัน
ใช่ แล้วก็
อืม
ทำแบบคุณภาพ
เออ แล้ว
อืมอืมอืม อืม ขาไป ขาไป
เป็นไงไม่ work
น้ำ
กินน้ำก่อน
อ๋ออ๋อ
กินอะไรมา
เออเออเออ โอ้ย
กิน
อืมอืม
ครัวซองไปอันนึง ครัวซองช็อกโกแลตไปอันนึง
อืม
ไม่เป็นไรไม่กินก็
มัน บอกอาขา อืม
น้ำซุปถูกปากผมมากครับอร่อย เข้มข้นเนาะ
ตัดอา อา ตัดอามาป้า
ลูกค้าเข้ามาเรื่อยๆ
ไม่มี อา
ปีกไก่ ปีกไก่ ปีกไก่เข้ามาสไตล์นี้
อืม
เป็นปีกไก่สไตล์อะไรปีกเล็กเหรอ ปีกเล็กเนาะ ดูเอาไหม
นะฮะ
หยิบเลยร้อนเปล่าไม่รู้ อร่อยครับนายเอกก๋วยเตี๋ยวเรือ บางสะแก
คือ
ตักชิมไก่ทอด โรยอะไรงาป่ะหรือกระเทียม
กระเทียม
กระเทียม
อืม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 
ดูเอาไหม
ที่หรือ
อร่อย
อ๋อ
เสิร์ฟมาร้อนๆนะอร่อย
อืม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  อืม อืม บอกว่าเอ๊ะ มาฮะ เว
ไหม ไม่เอา ไม่หิววันนี้
อันนี้เลมอน อันนี้เลมอน อืม อันนี้เลมอน อืม แบบเลมอน มือบุญทวิ เออ
เอาไหม เขาได้ยินเปล่าโต๊ะไหนสั่งปีกไก่ทอดมาเฝ้าโต๊ะนั้น แบบเป็นปีกเล็กๆกินง่ายดีเนาะ
โอ้ย
เหมือนกับมันเข้าเนื้อดีอ่ะ
อร่อย
นิ่ง
อร่อยอ่ะเขาปรุงอร่อย ถ้าเป็นน่องใหญ่ๆอาจจะไม่เข้าเนื้อเนาะ นี่มันเข้าเนื้อดี
โดนถึงขวดซองมาเลย
น้
น้ำอีก
อิ่มกว่าซอง
ำชาไทย โอ้น้อง คุณไปทำไม ครับผม
มื้อกลางวันมื้อนี้ถูก226 บาทครับเพื่อนๆครับ ไปไหนต่อ
เอาหมู
มาทำอะไร
ทำแหนม
ทำแหนมช่วยแม่ทำไหม ช่วยแม่ทำไหม อ่ะ ไป
น้ำน้ำน้องน้องนะ
นี้บรรยากาศมาคุทั้งวันเลยฮะเพื่อนๆครับ กรุงเทพ ฝนฟ้าตกนี่ก็เหมือนกับจะมีฝนอีกแล้ว
น้
ฝนจะตกอย่างนี้แหนมจะไม่ค่อยเปรี้ยวนะคุณ
น้
โดครับ อ่ะปิดคลิปให้พ่อหน่อย
ไปด้วยพ่อหน่อย
เมื่อกี้กี่บาทนะคุณ
200 บาท
200 กว่าบาทไม่แพง กินถูกเดี๋ยวโดไม่ได้กินเยอะ ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ ช่องโดโด้พาเที่ยวด้วยครับ เดี๋ยวตอนเย็นโดจะกินอะไร
ตอนเย็น
สวัสดีครับ FC ก่อน
สวัสดีครับ
อ่ะเดี๋ยวไป แวะ ตลาดเอาหมูเข้าบ้าน
บ้าน
สบายสบาย เจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย
สวัสดีครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย